สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนและต่างประเทศและนอกประเทศด้วยจ้ะ มื้อนี้ก็มาทำความสะอาดบ้าน ทำทุกซอกทุกมุมหน้าบ้านหลังบ้าน มดหลายก็ต้องฉีด ฉีด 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 เพื่อบ่ให้มันมากัดขายามถางหญ้า มันจั่งบ่ถูกกัด มดก็เยอะจังเลย มดเยอะจังเลย ถางกว่าสิแล้วนะพี่น้อง ถางหญ้า
โยงกับคนมด
มาเด้อ มาเฮ็ดความสะอาด วันนี้สาวนุชจะมาทำความสะอาดหลังบ้าน สาวนุชลูกอีสาน อย่าลืมติดตามสาวนุชลูกอีสาน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งมาให้กันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ส่งกันมาเยอะๆ สาวนุชสิได้มีรายได้ ขอบคุณจ้าที่มาติดตาม มาเบิ่งกันเด้อ ว่าสิถางกันแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ 10 นาทีหรือ 10 ชั่วโมงนี่ล่ะ โอ้ย ไม่ฮอดชั่วโมงเนาะ 10 นาที ก็ยาวจักหน่อยเนาะพี่น้อง ก็ยาวสักนิดนึง ถางไป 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 ถางไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ถางหม่องใต้ราวผ้าน่ะ สิตากผ้า เพราะว่าเฮาสิตากผ้าเนาะพี่น้อง ก็จะตากผ้า สิตากผ้าตากแพร แล้วง่ายบ่เนาะ บัดนี้เวลาบอกให้ลูกสาวมาถ่ายคลิปให้ โอ้ย ถ่ายหยังถ่ายซ่า บ่ยอมอยากถ่ายให้ แม่บอกว่าถ่ายคลิปให้แม่นี่ ก็บ่ยอมถ่าย จักเพิ่นว่าเป็นหยัง ไม่รู้ว่าเป็นอะไรของแก ลูกสาวเลย เนี่ยก็มาเฮ็ดความสะอาด ทุกนอกทุกมุม ตอนแรกก็ไปถางอยู่ข้างบ้านแล้ว แล้วก็มาถางหลังบ้าน ก็ถางหน้าหลังบ้านก่อน เพื่อสิได้ตากผ้า ไปเอาผ้ามาตาก ถางออกเพื่อสิได้ตากผ้า จะได้ตากผ้า จะได้สะอาดสะอาดสะอ้าน ได้บ่รก สะอาดแล้วเราก็มาตากผ้าได้ หลังเราก็บ่ต้องไปตากในบ้าน ก็สิได้ตากนอกบ้านตั๊ว พี่น้องเนาะพี่น้อง อย่าลืมมาเบิ่งมาแชร์กันเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามสาวนุชลูกอีสานให้แหน่เด้อพี่น้อง เพื่อสิให้เป็นกำลังใจกัน ความสุขอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็ต้องอยู่ที่นั่นนะพี่น้องเนาะ บัดแรงใจก็คือลูก เมื่อยปานใด เห็นหน้าลูกก็เซาเมื่อยตั๊ว พี่น้องเนาะ ก็เป็นแรงใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อ ผัวกับเอิ้นแต่ผัว ก็อีหยัง เอิ้นแต่เมียอยู่หั่น สองผัวเมีย โอ๊ย เทิงถางหญ้าเทิงทะเลาะกันเด้ ห่าลางเทื่อ เฮ็ดแหน่ เฮ็ดแหน่ก็ว่าให้กัน เอิ้นใส่ให้เฮาไปเฮ็ดนั่น เอิ้นใส่เฮาไปเฮ็ดนี่ กะถางนี่แหละ กะถางใต้ราวผ้านี่ล่ะพี่น้อง ตัดหญ้าออก ถางออก หญ้ามันหลาย หญ้าบ่แม่นน้อยเนาะ หลังบ้านนี่รก เราเลยต้องทำความสะอาดกัน ต้องทำความสะอาดกัน ขอเป็นแรงใจกำลังใจกันด้วยเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามกันเยอะๆ สิได้มีรายได้คือเพิ่นซี้ เพิ่นก็ได้เงินเอา ได้เงินเอาแท้ เจ้าของคือบ่มีแน่ คือจนคือยากแท้ คือทุกข์แท้ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ร่ำๆ รวยๆ มีเงินมีทองไหลมาเทมา คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น สร้างสรรค์ด้วยความคิด ปีใหม่นี้แล้ว จากคนเก่าก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่แหน่เด้อพี่น้อง ขอให้มีวาสนา ขอให้คลิปของข้อยดังๆ คือหมู่แหน่เด้อ ปีใหม่นี้คลิปที่ข้อยลงอันใดก็ขอให้ข้อยดังตัวนั้นแหน่เด้อ ถ้าวาสนามีจริงก็ขอให้ดังๆ แหน่ อย่าลืมมากดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้กันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามสาวนุชลูกอีสาน ชาแนลแหน่เด้อพี่น้อง นี่คือยูทูบช่องของสาวนุชจ้า คิดสิ่งใดขอให้ได้สมหวัง ขอให้มีเงิน ขอให้มีทอง ไหลมาเทมา ร่ำๆ รวยๆ กันทุกๆ คน ปีใหม่แล้ว จะได้สะอาด บ้านก็จะสะอาด ใจก็สะอาด กันทุกๆ คนด้วยจ้าเด้อ อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันแน่ วาสนาสิ่งใด ขอให้ได้กันเยอะๆ ให้มีผู้ติดตามเป็นแสน ให้มีผู้ติดตามเป็นล้าน คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น สาธุ เอาบัดนี้ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอเป็นแรงใจกันแหน่เด้อ ขอให้มาเป็นแรงใจกัน ขอให้สู้ๆ กันทุกคน ทำงานกันตลอด ขอให้มีทองแหน่เด้อจ้า ตอนนี้ทำความสะอาด บ่แล้วเป็นจักเทื่อ เก็บความสะอาด ทำความสะอาดยังไม่เสร็จเลยจ้ะพี่น้อง เอามา มา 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 กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเด้อ เอามาเบิ่งมาชมกันแหน่ เอามาดูกันเยอะๆ สิลงยูทูบเป็นพี่น้อง อันนี้ของยูทูบ ของยูทูบ ก็สิบ่มีหยังหลาย ติดตามสาวนุชลูกอีสานชาแนล กดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์กันมาเยอะๆ มีคิดสร้างสรรค์กันแหน่ ขอให้มีเงินมีทองไหลมาเทมา ร่ำๆ รวยๆ มีเงินมีทองกันเยอะๆ ด้วยเถิด สาธุ คลิปนี้ก็ขอเพียงแค่ว่า คลิปนี้ก็ขอเพียงแค่ว่า สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า